สวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆวันนี้ก็มาเที่ยวป่าชมป่าเขาลำเนาไพร มาเจอกับต้นทองหลางป่ากำลังออกดอกดูสวยงามดีครับ แต่ว่าต้นเขาสูงมากเลย ต้นทองหลางป่านี้จะเรียกกันหลายชื่อครับ บางท้องถิ่นเรียก ตองหนาม แล้วก็ยังมีอีกหลายๆชื่อครับผมจำไม่ได้ แล้วก็ยังเป็นต้นไม้ที่เป็นสมุนไพรนะครับ เป็นสมุนไพรพื้นบ้าน ทองหลางนี่ก็จะเป็นไม้เนื้ออ่อน ที่จะมีฝูงนกพวกนกอีแซวนกกระหลอดมา จิกกินดอกหรือว่ากินแมลงที่ตอมดอกอยู่ไม่รู้นะครับ นกอีเซลหางบ่วง กำลัง จิกกิน ไม่รู้ว่ากินดอกหรือกินแมลงที่ตอมดอก อันนี้สรรพคุณทางสมุนไพรเขาก็มีนะครับ ใบเนี่ยใช้ ตำผสมกับปูนแดงแล้วก็เอาสุ่มแก้ปวดหัวได้ แล้วก็ใช้เป็นส่วนประกอบของ ยารักษาวัณโรค แล้วก็รักษาพวก ปวดตามข้อครับ หรือว่าตำพอกฝีได้ครับ ก็ยังเป็นยาสมุนไพรรักษาโรคต่างๆได้อีกเยอะครับ แล้วเขาจะเอาใบนะครับไป ตำโขกให้พวกสัตว์เลี้ยงเป็ดไก่กิน จะป้องกันรักษาพวกเกี่ยวกับอหิวาตกโรค อันนี้ต้องแหง่นคอพูดครับ เสียงก็อาจจะผิดเพี้ยนไปครับ แล้วก็ประโยชน์ก็ยังมีอีกเยอะครับ ใบอ่อนนี้ใช้กินได้หรือว่าเอามาใส่แกงได้ พวกแกงหน่อไม้แกงขนุนเนี่ยครับ หรือว่าเอามาลวก จิ้มน้ำพริกกินได้ครับ ส่วนลำต้นหรือว่าเนื้อไม้เนี่ยจะเป็น ไม้เนื้ออ่อนครับ ก็จะเอามา แกะหรือว่าเอามาทำของเล่นให้เด็กๆเล่นได้ครับ ครับก็นำมาแบ่งปันให้เพื่อนๆพี่ๆน้องๆได้ดูได้ชมกันครับต้นทองหลาง ก็ขอจบคลิปแต่เพียงแค่นี้นะครับสวัสดีครับ